Trick or treat ค่ะอีดอก ผมมา <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with FAFAA รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจแต่รู้ไว้ก็ดีสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือหรือทำ research เองคลิกมาฟังกันได้พร้อมกับดูนี่ แต่งหน้าไปด้วย เข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ ทุกคนก็คงรู้กันดีว่ามันคือเดือนอะไร โอเค อาจจะไม่ทุกคนแหละแต่ว่า Happy Halloween เทศกาลฮาโลวีนนะคะเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ผู้คนเฉลิมฉลองสนุกสนานแต่งตัวเป็นผี แต่งตัวแฟนซี เป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นหมอ แต่รู้กันไหมว่าแท้จริงแล้วเทศกาลฮาโลวีนจัดขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไร เอ๊ะ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยจ้ะ เริ่มแรกเดิมทีนะคะวันฮาโลวีนถูกเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อของชนเผ่าเซลต์เป็นชนเผ่าของไอร์แลนด์แล้วก็มีชีวิตอยู่เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ชาวเซลต์เชื่อว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของฤดูร้อน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของฤดูเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นเขาจึงยกให้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเขา นั่นก็คือเป็นวันเริ่มแรกของฤดูหนาว โดยที่เขาจะเรียกวันวันนี้ว่าวันซาวินซึ่งมันเป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งความตายของเขา มันก็คือเหมือนกับอารมณ์ว่าเป็นวันตายของฤดูร้อนอะไรเงี้ย hardcore และในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี่เองนะที่ชาวเซลต์เนี่ยเชื่อเหลือเกิน ว่ามิติของคนเป็นและมิติของคนตายเนี่ยจะ collide เข้าด้วยกันคือเชื่อมโยงกันชนกันทำให้มันเกิดเป็นประตูมิติใหม่ขึ้นมา ประตูมิตินี้เองนะคะที่เหล่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่ผ่านมาจะได้กลับมาสู่มิติของคนเป็นอีกครั้ง และพยายามที่จะหาร่างสิงอ่ะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันร้อนไปถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมก็หวาดกลัวพยายามที่จะหนีผีอะไรอย่างเงี้ยวิธีหนีผีของชาวเซลต์นะก็มีอยู่หลากหลายวิธีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการดับไฟทุกดวงเพื่อให้ผีหรือวิญญาณที่เร่ร่อนเนี่ย หลงทาง และพวกเขาจะจุดไฟกองใหญ่กองเดียวที่กลางหมู่บ้านนะคะเพื่อให้เหล่าชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันที่นั่นทำการเผาพืชพันธุ์ธัญญาหารบางส่วนแล้วก็ฆ่าสัตว์ในฟาร์มของตัวเองอ่ะเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้าเป็นการขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ในปีที่ผ่านมาหรือบางคนนะคะก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวแฟนซีแต่งตัวเป็นผีเพื่อจะหลอกผีว่าเฮ้ยฉันเป็นผีแกสิงฉันไม่ได้ แล้วก็ยังมีการร้องรำทำเพลงหรือพยายามโห่เสียงดังเพื่อให้ผีตกใจแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะรวมทั้งมีการเผาคนทั้งเป็นด้วยคนที่ถูกกล่าวหาว่าโดนผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเผาทั้งเป็นเพื่อเป็นการขู่ คือผีจิตอ่อนมากและเมื่อจบงานนะคะเหล่าชาวบ้านเนี่ยก็จะใช้คบเพลิงส่วนตัวนะจุดไฟจากกองไฟใหญ่กลางหมู่บ้านนั้นนะเพื่อไปจุดบ้านตัวเองอีกทีนึงเรียกว่าเป็นไฟแรกของปีใหม่หรือว่าเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์คือแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วในยุคที่วิทยาศาสตร์มันยังไม่ได้ก้าวไกลใช่ไหมเพราะฉะนั้นการสังเวยการฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับเขา ซึ่งณเวลาต่อมาชาวโรมันก็ได้รับเอาวัฒนธรรมนี้ของชาวเซลต์มาด้วย แล้วก็ทำการดัดแปลงเล็กน้อย จากการเผาคนทั้งเป็นก็เปลี่ยนมาเป็นการเผาหุ่นฟางแทน จากการรวมตัวกลางหมู่บ้านเนี่ยมันก็กลายเป็นงานเฉลิมฉลองไปโดยปริยาย แต่ด้วยความที่เทศกาลนี้มันเป็นเทศกาลนอกรีต เป็นเทศกาลนอกศาสนา มันก็เลยทำให้ชาวโรมันคาทอลิกแอบรู้สึกตะขิดตะขวงใจเล็กๆที่จะสนุกไปกับมันน่ะ แต่อีดอกจะเลิก celebrate หรอ ก็ไม่อยากเลิกอะเพราะว่ามันก็เป็นเทศกาลที่สนุกเทศกาลหนึ่ง พระสันตะปาปาเกรกอรีที่สี่นะก็เลยทำการกำหนดและเปลี่ยนแปลงให้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนของทุกๆ ปีเนี่ยกลายเป็นวันเฉลิมฉลองนักบุญแทน โดยตั้งชื่อใหม่เป็นชื่อ All Saints Day หรือ All Hallows Day โดยมุ่งหวังให้วันนี้เนี่ยชาวคริสต์จะนึกถึงนักบุญทั้งหลาย แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็เรียกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมว่าเป็นวัน All Hallows Eve แทน ซึ่งมันหมายถึงเป็นวันก่อนวันเฉลิมฉลองนักบุญ หรือวันก่อนวันสมโภชนักบุญนั่นเอง สบายใจละ เฉลิมฉลองได้ละ เป็นวันในศาสนาละ คือเรียงความเรื่องเดิมเลย เปลี่ยนแค่หัวข้อ แต่สบายใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาดูที่ All Hallows Eve นะคะคำว่า Hallow เนี่ยหมายถึงว่าการทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในปัจจุบันเราจะนิยมใช้คำว่า sanctify มากกว่า ส่วนคำว่า Eve เนี่ยหมายถึงวันก่อนวัน จุดๆๆ อย่างเช่น All Hallows Eve วันก่อนวัน Hallow Christmas Eve คือวันก่อนวันคริสต์มาส ซึ่งวันเวลาผ่านไปอะคำว่า All Hallows Eve มันก็เสียงเพี้ยนกลายเป็นวัน Halloween และด้วยความที่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันเป็นเทศกาลของชนเผ่าเซลต์ซึ่งมีถิ่นฐานอยู่ที่ไอร์แลนด์ มันทำให้ช่วงแรก ๆ ของการเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนอ่ะก็มักจะเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ หรือประเทศในแถบนั้น ก่อนที่จะมีการแพร่ขยายไปยังแถบอเมริกาผ่านการคมนาคม แล้วก็ผ่านการย้ายถิ่นฐานของชาวยุโรปนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แน่นอนว่าเทศกาลสนุกแบบนี้กูได้แต่งตัวแฟนซีขนาดนี้เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นผี มันก็ถูกใจคนอเมริกันนะเนาะแล้วมันก็กลายเป็นที่นิยมอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในสมัยก่อนเนี่ยกิจกรรมในวันฮาโลวีนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกับในปัจจุบันอยู่พอสมควร ก็คือในคืนนั้นนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยก็จะแต่งตัวเป็นผีเนี่ยแหละ แล้วก็จะช่วยกันอบขนมเค้กอบขนมปังเอาไปวางไว้ในสวนของโบสถ์ในบริเวณใกล้ๆ เพื่อให้ผีเร่ร่อนเนี่ยสามารถเอาไปกินได้ และหลังจากนั้นก็จะไปตามบ้านคนรวยนะคะ ร้องเพลงให้เขาฟังแล้วก็เพื่อเรี่ยไรเงินเรี่ยไรอาหาร ทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อการกุศล ซึ่งกิจกรรมนี้เขาเรียกว่า souling เหล่าคนรวยนะคะก็จะมอบขนมเค้กให้ ซึ่งขนมเค้กเนี้ยจะเรียกว่า soul cake ให้เพื่อเป็นการทำสัญญาว่าคนที่ได้รับเค้กไปเนี่ยจะช่วยสวดมนต์ให้กับญาติที่เสียชีวิตของเขาอีกแรงหนึ่ง จนในปัจจุบันกิจกรรม souling ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เด็กๆเท่านั้นที่จะแต่งตัวเป็นผี แล้วก็ไปตามบ้านคนแล้วก็เคาะ trick or treat หลอกหรือเลี้ยง เพื่อที่จะได้ขนมช็อกโกแลตหรือลูกอมแทน แต่นอกจากกิจกรรม souling หรือ trick or treat แล้วสาวๆผู้ดีอังกฤษก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในเวลาเที่ยงคืนของวัน Halloween นะสาวๆจะรวมตัวเดินทางไปที่ไร่ใกล้ๆ แล้วก็ไถกลบเมล็ดป่าน จากนั้นจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อธิษฐานว่า ต้องอ่าน เจ้าเมล็ดป่านที่ข้าหว่านจงบันดาลให้ผู้ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของข้าปรากฏตัวให้เห็นทีเถิด <laughs> หลังจากนั้นสาวๆก็จะกลับบ้านนะคะ ไปส่องกระจกแล้วก็มองไปที่ไหล่ข้างซ้ายของตัวเอง ก็จะเห็นรูปของชายหนุ่มที่จะมาเป็นสามีในอนาคตของนาง เห็นผีปะอีดอก แต่นอกจากกิจกรรมที่เขาทำกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเครื่องประดับตกแต่งบ้านและเมืองที่ตะโกนคำว่า Halloween ดังมากนั่นก็คือฟักทองแกะสลักหรือ Jack o' lantern Jack o' lantern เป็นตำนานเก่าแก่เรื่องเล่าของชาวไอริชเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็คที่คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนที่ไม่น่าคบ อยู่มาวันหนึ่งแจ็คที่เดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านก็ไปบังเอิญเจอกับซาตานที่นอนไถลไถเหลือกอยู่ใต้ต้นไม้อารมณ์ว่าชิวๆแจ็คนะคะที่อ้อนตีนเหลือเกินก็เลยเดินเข้าไปแซวซาตานว่าไปเฮ้ยเป็นถึงซาตานเนี่ยปีนขึ้นไปเก็บผลไม้บนต้นไม้ได้เปล่า ซาตานที่บิวง่ายเหลือเกินก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ค่ะเก็บผลไม้แล้วก็ตะโกนบอกแจ็คว่านี่ไงทำไมกูจะปีนไม่ได้กูเป็นถึงซาตานกับอีแค่ต้นไม้แต่ในขณะที่ซาตานกำลังคาอยู่บนต้นไม้อะแจ็คก็ใช้มีดพกของตัวเองนะคะฟันต้นไม้ให้เป็นรูปไม้กางเขนอะทำให้ซาตานไม่สามารถลงมาได้ ซาตานเวอร์ชันนี้คือ <laughs> บินไม่ได้ แจ็คที่หัวเราะชอบใจนะคะ ก็เลยบอกซาตานว่าอ่ะเดี๋ยวปล่อยลงมาก็ได้ แต่ว่าต้องทำสัญญากันก่อนนะ ว่าซาตานจะไม่จับตัวเขาไป ซาตานก็แบบ ทำไงอ่ะก็กูอยากลงจากต้นไม้อ่ะก็เออได้ไม่ไม่จับตัวก็ได้ แจ็คก็เลยใช้มีดเนี่ยขีดฆ่าไม้กางเขนทิ้งทำให้ซาตานเป็นอิสระจากต้นไม้ได้ วันเวลาผ่านไปค่ะแจ็คก็เสียชีวิตลง แต่ว่าวิญญาณของแจ็คเนี่ยไม่สามารถไปสวรรค์ได้เพราะว่าแจ็คเป็นคนนิสัยไม่ดี สวรรค์ไม่อยากได้ตัวเขา นรกก็ไม่เอา เพราะว่าซาตานบอกว่า <laughs> ก็ก็มึงให้กูทำสัญญาว่าจะไม่เอาตัวมึง กูก็ไม่เอาเร่ร่อนไปอีดอก bye แต่ด้วยความใจดีของซาตานก็เลยมอบถ่านหินก้อนหนึ่งที่ยังครุกรุ่นที่ยังมีไฟขึ้นอยู่อะมอบให้แจ็คเพื่อใช้ในการนำทาง แจ็คก็เลยเอาถ่านหินก้อนนั้นใส่เข้าไปในหัวผักกาดหัว turnip แถวๆนั้นอะเพื่อให้มันจุดได้นานยิ่งขึ้น แจ็คได้ใช้หัวผักกาดนั้นนะคะส่องนำทางไปเรื่อยๆเร่ร่อนไปเรื่อยๆตลอดกาลคือก่อนที่มันจะมาเป็นหัวฟักทองอ่ะชาวอังกฤษเขาจะใช้หัว turnip หรือหัวผักกาดเพราะว่าที่นั่นมันหาง่ายใช่ไหมก่อนที่วัฒนธรรมเนี้ยมันจะไปที่ฝั่งอเมริกันแล้วอเมริกันก็มา adapt ใช้เป็นฟักทองแทนเพราะว่าที่อเมริกันมันหาง่ายกว่าหัวผักกาดอะไรอย่างเงี้ยจนนับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะภาพของหัวฟักทองหรือหัวผักกาดที่มีไฟอยู่ข้างในแล้วก็แกะสลักเนี่ยก็กลายเป็นภาพติดตาของวัน Halloween ไปแล้วก็กลายเป็นภาพจำที่คนจะทำกันในวัน Halloween ของทุกๆปีนั่นเองและนั่นนะคะก็คือเรื่องราวของวัน Halloween เทศกาลที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยวัน Halloween ตรงกับวันเสาร์พอดีก็คือโอ้โห คือถ้าไม่ติดโควิดนี่คิดว่าน่าจะปาร์ตี้กันเละเทะ ก็สำหรับใครที่มี plan ว่าจะออกไปปาร์ตี้ออกไปสังสรรค์นะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมหน้ากาก แล้วก็อย่าลืมเจลแอลกอฮอล์ คือการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ช่วยฆ่าเชื้อเนาะ ต้องทาด้วย ขอให้ทุกคนสนุกกับเดือน Spooky Ooky นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดต แล้วมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าๆ เพราะนี่คือ Fun Fact Friday with FAFAA